จากพันธสัญญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อประชาชนชาวไทยในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นับจากนั้นพระราชกรณียกิจในการพัฒนาแผ่นดินได้เริ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วงต้นเริ่มจากการแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานทรงรู้จักสภาพชีวิตของผู้คนและพัฒนาด้านเกษตรกรรมซึ่งเป็นรากฐานของประเทศไทย ทรงยึดหลักการพัฒนาให้ประชาชนพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน และนี่คือบทพิสูจน์แรกของการทำเกษตรกรรมในฤดูแล้งที่สำเร็จผลจนปัจจุบัน
พระองค์ท่านเสด็จมาบ่อยมาดูแลว่าได้รับที่กันครบถ้วนไหมใครตกใครหล่นมั่งพระองค์ท่านเป็นห่วงครับตรงนี้ผมทำมะม่วงครับเป็นหลักครับมะม่วงนี่ทำเป็นมะม่วงนอกฤดูผมทำมะม่วงนอกฤดูมาปีหนึ่งนะจากความยากจนเคยเกาะผมเนี่ยนะครับผมก็พอมีอยู่มีกินแล้วก็สบายครับ
ผมก็รู้สึกดีใจครับที่ว่า มีที่ทำกินเป็นของตัวเองครับโดยที่ว่าไม่ต้องไปขวนขวายที่ไหน พระองค์ท่านจัดสรรให้เราแล้วครับเราต้องตั้งใจทำ ทำแล้วต้องทำให้ได้ครับ
ความกินดีอยู่ดีของคนไทยที่เกิดขึ้นในทุกภูมิภาคนั้นคือชัยชนะแห่งการพัฒนาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงต่อสู้มาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปีเพื่อประโยชน์สุขของคนไทยและแผ่นดินไทย ดั่งคำมั่นสัญญาที่ทรงให้ไว้แล้วทุกประการ